ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ มาเต็มถล่ม 48 จังหวัดก่อนวันแรก แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม ในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศไทยในวันนี้นะครับ 48 จังหวัดก่อนวันแรก โดยในวันนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ตาก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยฝนในวันนี้นะครับ มากที่สุดจะเน้นบริเวณภาคใต้ ฝน 40% ของพื้นที่ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก รองลงมานะครับ ฝน 30% ของพื้นที่ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และฝน 20% ของพื้นที่ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนฝน 10% ของพื้นที่ ที่บริเวณของภาคเหนือ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ รวมถึงจะมีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นจากอ่าวไทย พัดความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงนะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในเย็นของวันนี้ 6 มีนาคม และจะค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในวันพรุ่งนี้ 7 มีนาคม ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นด้วย โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และการคาดการณ์พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ